พ่อ
เอาถุงลูกใส่ถุงบ้าง
ไปทุเรียน เดี๋ยว
พี่หมอนติดหูดังแล้ว
ทุเรียน
ทุเรียน
ว่าน่าได้ใส่ถุงจ้ะน่าจะเบิดอยู่นี่แหละ เพราะว่าญาติพี่หมอนเหม็น
อยากพี่หมอนเหม็นเป็นวะ
ไม่ต้องกินได้เบิดก่อน เรียบร้อย
นี่หยัง เดี๋ยวหูอยู่จ้า
เรียบร้อยค่ะ ไหน แป๊บเดียว
แม่ยังมั่วเขาวิกันน่ะ
หมดน้อย
บ่แม่นมดนางบอกบ่แม่นมดมันสิแสบ
ดูขุยด้วยนะ
แดงแล้วแบบ
ไม่มีตัวนะไม่มีมด
ตอนจุ๊บแล้วมันจะแล่นแหม
แล่น
เก่ายุบยุบ
ไปเกาเลยมันแดง
ได้สาม
เยอะ
หือ
เยอะ
แม่งสาบบ่
แมงสาบมันตอดลูก
ยิ่งไปเที่ยวด้วยยิ่งกดเยอะ
นี่
แม่อ้าปากว่าเมื่อกี้เอา
ไม่ได้ปล่อย
เปิดเด้อ
บอกมีอะไรต่อ
อืม
อะไรต่อ
แม่งสาบ
แมงสาบต่อ ไปเลยครับแม่
แม่
หมากลิ้นจี
หมากแง้วตัวนั้น หมากแง้ว หมากแง้วใหญ่
แง้วใหญ่
หมากแง้วภาคกลาง
โอ้ขนม
ของหวานๆเอาให้แม่หน่อยเลย ของหวานๆเอาให้แม่หน่อย
มีไผให้อีกวะ
ไม่ได้มาถ่ายหนังทางการไทย
ทุกคนแห่กันใช้ชกกันใช้
จะเอาไว้สองเครื่อง จะเอาไว้สองเครื่อง รับแอดมินเพิ่มอีกสอง
เจ้าเอาความสบายใจไปทำไม
บังคับ เขาไม่ทำก็ด่า
แอดมินบังคับเหรอคะ
เพราะว่า
ให้ภาพบรรยาย
อ๋อเหรอ แหม พี่แองจี้ใช้ทำไม่เป็น
เอาเพื่อนยังไม่มาเหรอ เอ้ามาแล้วเฮ้ย
นักเขา
ไอพร ดี
น่าจะมาคนเดียว
น่ารักจัง คนขาวเนาะ แม่กวาง
เอาหมูว่าหมูเนี่ย
น่าจะมาอยู่
เต้ยเต้ยยิ้มหน่อยเต้ยยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
มื่นตาเนี่ยบอก
อย่าหน้าบูดยิ้มยิ้มเยอะ เต้ยไม่ยิ้มนะอุ๋งอิงเต้ยไม่ยิ้มเลย
อีกเด็กน้อยมันก็ยิ้ม
ไปไหน
มันเอาแก้วไปเติมก่อน ตอนนี้ยังเป็นตอนนี้มันเป็นเต้ยนะตอนนี้มันเป็นเต้ย
หมดทั้งสองแก้วเต้ยยิ้มแน่นอนแหละ
ต้องนี้จ้ะต้องนี้จ้ะต้องนี้
เจบี
แก้วรัตนาพร
ฮ้อน
กินแล้วยิ้มบนเมื่อ
แก้ว
แต่ขนาดเจ้าของกินไปดูสิเธอเดียว
เฉพาะแก้วเต้ยนะแก้วรัตนพรสองแก้วแล้วยิ้มเลย
กินแล้วยิ้มบนเมื่อ
แก้วละ130
120
กินเข้าไปยิ้มทั้งวัน
เอา
ไปเลยเสียนุ่น
อันนี้ได้ตุ๊กตา
โอ้ยเนาะ
บ้า วันนี้ ร้านแตกแน่ๆ มาแล้ว ลูกถามหา ไปที่ยุ่ใจพ่อนักมา
ไปไหนดีจ้าถามได้นะจ๊ะไปไหนดีจ้า
ไม่คุ้มพี่ยิ้มเราเนี่ย
ดีครับ
สวัสดีครับแม่ฟังรถนะครับ
ใช่ค่ะ
สมปอง JO2
เจลสอง
เรื่องเขาไปไหน
เข้าไปอย่างนี้ เข้าไปโลด
แม่ได้กระเป๋าใส่ตังค์
มาไป โอ้เลิศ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 
อย่าปากเดี๋ยวเขาจะหูนะครับ
เห็นแล้ว
ผมไหวมากครับอย่าปากเขาจะหู
เป็นชุดเต้นเก่งๆค่ะ
ไป
เฮ้ยอุตส่าห์ไหลมานะเนี่ย อุตส่าห์ไหลมานะเนี่ย โอ้ยยังมีคนเห็นอีก
เอาเลยค่ะเข้าไปเลย
พ่อชอบ ใครเอาฝาปากกาไปจ้า
โชคไปไหน
จ้าคักกันจ้า
น้องโชคเดินไปไหนเมื่อกี้
พ่อชอบฝาปากกา
ไปโชค
ฝาปากกาแล้วไปใช้นะคะ
ก็เพิ่งมาไหลมา
ใส่ได้
มาไว้ผู้ใดหัวจักได้นี่
เราเลยลูกเอาเลย
หมู่ก็บ่เอามา ผู้ใดมา
เรียบร้อยค่ะ
หมอนฝากหน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
ดูแต่โทรศัพท์
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วยังไม่ได้มา
พี่หมอน ได้ของปางงางเด้ คลิปนี้ไว้สนิทกันค่ะขอบคุณหนาค่ะ สวัสดีค่ะ